One News ตรงไปตรงมา
มีเรื่องเศรษฐกิจสำคัญเกี่ยวกับเอเปกนะครับที่ผู้นำของไทยก็จะเดินทางไปร่วมประชุมด้วยนะฮะ
ครับ ใช่ครับซึ่งสัปดาห์หน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดเดินทางเข้าร่วมการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่กรุงมะนิลาเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองและความมั่นคงแม้ว่าจุดมุ่งหมายของการประชุมนี้จะมุ่งเป้าไปที่ประเด็นเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของฟิลิปปินส์ทั้งทหาร ตำรวจและยามฝั่ง เสริมกำลังลาดตระเวนทางทะเลในอ่าวมะนิลา ส่วนหนึ่งของมาตรการรักษาความปลอดภัยก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในสัปดาห์หน้า ก่อนหน้านี้ทางการฟิลิปปินส์ได้กวาดต้อนกลุ่มคนเร่ร่อนนับหมื่นคนให้ออกจากพื้นที่การประชุม ไม่นับการซ้อมแผนป้องกันอุบัติเหตุ โดยจำลองการรับมือสถานการณ์ไฟไหม้เครื่องบิน เพื่อรับประกันว่าการประชุมครั้งนี้จะออกมาเรียบร้อยที่สุด ถึงแม้ที่ประชุมเอเปกหรือ Asia Pacific Economic Cooperation ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะมีเป้าหมายหลัก คือการส่งเสริมการค้าและการลงทุน แม้ต่อมาจะขยายความร่วมมือไปมิติด้านสังคมและการพัฒนาด้านอื่นๆ ทั้งความร่วมมือด้านการเกษตร การลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ แต่ดูเหมือนเรื่องการเมืองและความมั่นคงกำลังกลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นเวทีพบปะของบรรดาผู้นำจากชาติต่างๆ ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติ โดยเฉพาะสามมหาอำนาจหลัก คือสหรัฐ รัสเซียและจีน ซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ในสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะในซีเรีย ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียที่เปราะบางอยู่แล้ว ยิ่งเสี่ยงต่อการแตกหัก ทำเนียบขาวออกมาแถลงว่า ประธานาธิบดีโอบามา ไม่มีกำหนดหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีปูติน ในเวทีเอเปกครั้งนี้ แต่ดูเหมือนรัสเซียจะเล่นบทแรงกว่า ด้วยการยืนยันว่า ปูตินจะไม่เข้าร่วมการประชุม โดยจะส่งนายกรัฐมนตรี ดมิตรี เมดเวเดฟ เป็นตัวแทน โอกาสที่ประเด็นซีเรียจะถูกนำมาเป็นหัวข้อการประชุมจึงอ่อนลง ต่างจากจีนที่มีปัญหาคาใจกับสหรัฐ และหลายประเทศในกรณีทะเลจีนใต้ ออกมายืนยันหนักแน่นว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จะมาร่วมประชุมด้วยตนเอง และประกาศอย่างชัดเจนว่าขึ้นอยู่กับฟิลิปปินส์จะหยิบยกกรณีทะเลจีนใต้ ขึ้นโต๊ะประชุมครั้งนี้ด้วยหรือไม่ แต่ยืนยันว่าประเด็นนี้จะไม่กระทบความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ แม้แนวทางการหารือหลักในการประชุมเอเปกรอบนี้คือ การสร้างเศรษฐกิจที่มีส่วนร่วม การสร้างโลกที่ดีขึ้น แต่ดูเหมือนประเด็นการเมืองความมั่นคงกำลังแผ่เงาเข้าปกคลุมเวทีผู้นำครั้งนี้ และเอเปกครั้งนี้ก็จะกลายเป็นสนามทดสอบพลังของสหรัฐกับจีน ซึ่งเพิ่งเผชิญหน้ากันในทะเลจีนใต้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
One News ตรงไปตรงมา